สวัสดีค่ะ พบกับก้องค่ะ คลิปนี้ก้องจะมาเพาะเมล็ดต้นกาหลงนะคะ ปีนี้เพิ่งจะมีเมล็ดที่สมบูรณ์พอที่จะให้ก้องเพาะเมล็ดได้ค่ะ ปีที่ผ่านมาเมล็ดเขาจะลีบแบน เพาะไม่ขึ้นเลยทำฝักกาหลงตกลงพื้นค่ะ ฝักก็กระจายออกเลยนะคะ ด้วยความที่ฝักเขาแก่จัดนะคะ แค่ตกลงพื้นก็เปลือกแตกออกแล้วก็เมล็ดก็กระจายค่ะและนี่ก็เป็นฝักที่เก็บได้นะคะ ในถ้วยสีน้ำตาลนะคะ จะเป็นเมล็ดที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ แต่ก้องก็จะลองเอาไปเพาะอีกรอบ ส่วนในถ้วยสีฟ้านี่เป็นเมล็ดที่สมบูรณ์นะคะ เมล็ดอวบไม่ลีบแบน เมล็ดแบบนี้จะเพาะได้ค่ะ ส่วนฝักนะคะ พอเวลาฝักเขาเริ่มเป็นสีน้ำตาลสักพักแล้ว แล้วมีความแห้งสักนิดหน่อยก็เก็บมาเพาะได้เลยค่ะ ส่วนในกองนี้จะเป็นฝักที่ยังค้างอยู่บนต้นนะคะ นานไม่ได้เก็บนาน ทำให้ฝักลีบแบน ฝักแห้งเกินไปแล้วเมล็ดข้างในลีบแบน เอามาเพาะเมล็ดก็ไม่งอกค่ะ ในการเพาะครั้งนี้ก้องจะเพาะในถาดเพาะนะคะ ก้นถาดก้องจะรองด้วยขุยมะพร้าวก่อนค่ะ แล้วก็ใส่พีทมอสเข้าไป เกลี่ยให้เสมอกันกดเบาๆนะคะ แล้วก็เจาะทำหลุมสักนิดนึง แล้วก็หยอดเมล็ดค่ะ เมล็ดที่ในคลิปที่ก้องหยอดเนี่ยนะคะ ความลึกความตื้นในการหยอดเมล็ดก็มีผลต่อการงอกนะคะ เมล็ดไหนที่อยู่ลึกก็จะงอกช้าหน่อย รดน้ำให้ชุ่มนะคะ วางไว้ในที่ร่มค่ะ ผ่านไปประมาณ 10 วัน เมล็ดก็จะเริ่มงอกแล้วนะคะ พอเมล็ดเริ่มงอกแล้วก้องจะนำถาดนี้ไปไว้รับแสงแดดตอนเช้า พอสายๆก็เก็บเข้าที่ร่ม รดน้ำเช้าเย็นค่ะ ระหว่างนี้ รดน้ำธรรมดานะคะ รดเช้าเย็น ในกระถางเพาะนี้ก้องจะโรยทั้งเมล็ดที่ไม่ค่อยสมบูรณ์มากนักกับเมล็ดที่ลีบแบน เมล็ดที่ลีบแบนเนี่ยไม่ขึ้นจริงๆเลย แต่เมล็ดที่ยังพอมีความอวบสักนิดนึงก็พอที่จะงอกขึ้นบ้างนะคะ ผ่านไป 13 วัน ต้นที่งอกแล้วนะคะ ใบเลี้ยงก็จะเริ่มกางออก ช่วงนี้ก้องก็ นำถาดไปไว้รับแสงตอนเช้าเหมือนเดิมค่ะ ต้นที่เพิ่งงอกเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าก้องหยอดเมล็ดเขาลึกเกินไป เมล็ดถึงงอกช้ากว่าเพื่อน ผ่านไป 19 วันค่ะ จริงๆช่วงนี้จะย้ายลงกระถางเลยก็ได้นะคะ แต่ว่า ก้องเอาไว้อีกสักหน่อยก่อน เพราะว่าพีทมอสสารอาหารยังพอมีอยู่ ผ่านไป 26 วัน ก้องจะย้ายลงกระถางแล้วค่ะ ดินที่ใช้ในการย้ายลงกระถางนะคะ จะเป็นดินที่ก้องซื้อตามร้านขายต้นไม้ทั่วไปเลย ก็ใช้ดิน2แบบนะคะ แบบแรกจะเป็นดินที่เขา สามารถใช้ปลูกต้นไม้ปลูกผัก ปลูกไม้ดอกไม้ประดับได้ ส่วนอีกถุงนึงจะเป็นดินใบก้ามปูผสมมูลไส้เดือนค่ะ ก็จะนำมาผสมกัน อย่างละ1ถุง ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ กระถางที่ใช้จะเป็นกระถางประมาณ 5 นิ้วนะคะ รองก้นกระถางด้วย ต้น ดาหลานะคะ ที่ก้องตัดกิ่งเขาไว้แล้วก็เอาวางไว้ให้แห้ง มีเปลือกไข่พอดีก็นำมาบดใส่ นิดนึงรองก้นกระถาง เติมดิน นิดหน่อย ก้องจะย้ายแค่ 4 ต้นก่อนนะคะ ที่สูงกว่าเพื่อน ในฐานนี้จะมีอยู่ 4 ต้นที่งอกเร็วกว่า แล้วก็โตเร็วกว่าต้นอื่นๆ ก็จะย้าย 4 ต้นลงกระถางก่อน ก็ใช้ช้อน แคะเบาๆค่ะ ราก ยาวถึงก้นถาดแล้วนะคะ แล้วก็เติมดินให้เต็มกระถางค่ะ ก้องจะไม่กดดินให้แน่นมากนะคะ เพราะว่าเวลา รดน้ำดินก็จะแน่นเอง ช่วงที่ก้องย้ายกล้าลงกระถางนะคะ จะเป็นช่วงเย็นค่ะ ต้นกาหลงเวลาตอนเย็นนะคะ ใบของเขาจะเก็บใบค่ะ ต้นกล้าจะเก็บใบแบบนี้ค่ะ ใบเขาก็จะติดกัน พอย้ายกล้าเสร็จก็รดน้ำ ดินเขาก็จะแน่นไปเองของเขา เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีค่ะ พรุ่งนี้เช้าก็มาดูอีกทีค่ะว่าต้นกล้าที่เราย้ายลงกระถางจะเป็นยังไง เช้าขึ้นมานะคะ ต้นเขาก็ยังสดชื่นอยู่นะคะ ใบกาหลงก็กางออกค่ะ ใต้ใบต้องคอยสังเกตดูด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีเพลี้ยแป้งมาเกาะแล้วค่ะ ก้องก็ต้องคอยเช็ค คอยเช็ด คอยไล่เพลี้ยออกทุกเช้าค่ะ และคลิปนี้ก้องก็ขอนำเสนอการเพาะเมล็ดต้นกาหลงเพียงเท่านี้นะคะ ก้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ